สวัสดีครับสำหรับ อี พี ที่ สิบหก แล้วนะครับผม อี พี นี้ก็หลังจาก อี พี ที่แล้วเราก็ไปเรื่องหนักๆกันพอสมควรนะครับ เอ็ม ยู ไอ จี ยู ไอ นะครับ อี พี นี้ก็จะมาทำอะไรง่ายๆนะครับ อย่างเช่นการทำระบบ Backdoor นะครับ แล้วก็ การห้ามไม่ให้ตีพวกเดียวกัน แล้วก็แจ้งเตือนเวลามี player ออกจากเกมนั่นเองครับผม อ่าระบบ Backdoor คืออะไรก็คือใน .a นะครับ มันจะมีป้อม หนึ่ง ป้อม สอง ป้อม สาม ใช่ไหมครับอ่าเมื่อป้อมหนึ่งแตกแล้วถึงจะไปตีอีกป้อมหนึ่งได้อย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าทำยังไงนะครับ อ่ามาที่ อ่าแพลตฟอร์ม .a ที่เราได้ทำไว้นะครับ ทีนี้ผมจะไปเซตให้ป้อมทุกอันนะครับ เป็นอมตะก่อนนะครับ อันดับแรกมันต้องเปิดเกมมามันจะเป็นอมตะก่อนนะครับ โดยการ มาใส่ตรงนี้นะครับ Object Editor นะครับ ไปที่ป้อมของเรานะครับ ป้อมที่เราทำไว้นะครับอ่า building นะครับ อ่ามีป้อมต้นไม้นะครับ Ancient Protector นะครับ แล้วก็คลิกมาที่ ability ของมันนะครับ ผมจะ ลบ ability ของที่สร้างแมปออกนะครับอ่าที่เป็นแมปสร้างฐานพื้นฐานของมันผมจะลบออกไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ add ability นะครับ เป็น invulnerable นะครับ ก็คืออมตะนั่นเอง ทีนี้ป้อมเราจะอมตะและตีไม่ได้แล้ว อืมโอเค ผมก็จะก๊อปตัวนี้มา แล้วก็ไปที่ป้อมอีกป้อมหนึ่งนะครับ ป้อมปีศาจนะครับ อืมผมก็จะลบออกเหมือนกัน แล้วก็ add อมตะเข้ามาเหมือนกัน อืมฐานใหญ่ด้วยนะครับ ผมจะทำฐานใหญ่ด้วย ฐานใหญ่เราใช้อันไหนวะ เอ่อ Necropolis นะครับ เราใช้ อันนี้นะครับ ถูกละ อืมทำเหมือนกันนะครับ ไปเร็วเลยนะครับ ฐานต้นไม้ด้วยนะครับ Tree of Light หรือเปล่าอ่า อ่า Tree of Light นะครับ โอ้ อันนี้เยอะเลยนะครับ อ่า ทีนี้มันจะอมตะทุกอันเลยนะครับ มันจะอมตะทุกอันเลย ทีนี้ผมจะให้ เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า วินะครับ ให้ปลดอมตะของป้อมแรกนะครับ คือ .a เนี่ย ถ้าคลิปยังไม่ออกอ่ะ มันจะตีป้อมไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันตั้งเวลาไว้นะครับ หกสิบ วินะครับ แต่ของเราเป็น ทดสอบนะครับ จะทำให้ เห็นนะครับ อืม ผมใช้ตรงนี้นะครับ time อ่า เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า วินะครับ คลิปมันออก สิบ วิ อ่า เอา สิบ วิแล้วกัน เพราะมันจะได้เท่ากับคลิปออกนะครับ แล้วก็ set action นะครับ unit นะครับ แล้วก็ make unit อ่า นี่นะครับ make unit invulnerable ปรับให้ unit อมตะหรือไม่อมตะนะครับ make unit ไหนล่ะ เราก็ set มา แล้วก็ select unit นะครับ อ่า ผม select ตัวนี้ แล้วก็ ป้อมนี้นะครับ อืม เสร็จแล้วตั้งให้มันเป็น durable นะครับ ก็คือไม่อมตะนะครับ อ่าสิบวิผ่านไปมันก็จะหายอมตะนะครับสองป้อมนี้ ทีนี้เมื่อป้อมนี้แตก ให้ป้อมนี้หายอมตะนะครับ แล้วก็มาเซต อ่าที่ trigger นะครับ ผมก๊อปมาวางนะครับ แล้วก็จะ ลบตัวนี้ออกไปนะครับ add event ใหม่นะครับ unit die นะครับ เราต้องเช็ค unit die unit die อยู่ไหนอ่ะ อ่า เนี่ย unit die แล้วก็เช็คว่าเป็น unit ไหนนะครับ ก็อ่ามาที่ condition แล้วก็เป็น unit compensation นะครับ ให้เช็คว่า dying unit เป็น unit ไหนนะครับ set ได้อ่า ป้อมนี้ตายนะครับ อ่า ลบออกอันนึงนะครับ ก็ให้ เมื่อป้อมนี้ตายให้ป้อมนี้หายอมตะนะครับ นี่ พอป้อมแรกตาย ป้อมแรกตายปั๊บป้อมที่สองก็จะ หายอมตะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับ ผมจะทำให้ครบทุกป้อมนะครับ ถ้าป้อมนี้ตายก็ปลดอันนี้อมตะนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ป้อมนี้ตายให้ปลดป้อมด้านหลังอมตะ หายอมตะนะครับ แล้วก็ป้อมนี้ตายให้ปลดฐานใหญ่เลือกเป็นอมตะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมทำ ระบบ backdoor เสร็จเรียบร้อยนะครับ อืม ตอนนี้ก็ ไล่ไปได้นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวไปลองทดสอบดูนะครับ อ่า เห็นที่คลิปนี้จะได้ทำแค่ระบบ backdoor ก่อนนะครับ เพราะว่า <laughs> มันใช้เวลานานซะเหลือเกินนะครับ ก็ ห้า นาทีแล้วนะครับ ไม่อยากให้คลิปมันนานเกินไปนะครับ เดี๋ยวคนดูจะเบื่อซะก่อนนะครับ อ่า
What would you ask of me?
ไอเทมก่อนเลย
At your call.
ไป เห็นไหมครับว่า บ้านจะอมตะนะครับ
Let me face the peril.
เอา
I am not afraid.
บ้านนี้อมตะนะครับ
For honor.
บ้านนี้ก็อมตะนะครับ แต่บ้านแรกผ่าน
What would you ask of me?
ไปสิบวิก็จะหายอมตะนะครับ
Let me face the peril. It shall be done.
อืม อ่า เรามีโอกาส ได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพัน นะครับ จากกูนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราทำไว้คลิปก่อนนะครับ แต่ยังไม่เห็นได้เลยนะครับ <laughs> มันดวงไม่ดีนะครับ อ่า ไม่เห็นจะได้สักหน่อยเลย อ๋อ ขึ้นแล้วครับ หนึ่งพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับ ตามคลิปก่อนนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ
As you wish.
อ่า จะดันไปให้ถึงฐานในเลยนะครับ
At your call. For my
ตอนนี้เราจะเห็นว่าป้อมนี้ไม่ อมตะ นะครับแต่ว่าป้อมด้านหลังมันจะอมตะนะ
Let me face the peril.
ครับเราจะเดินอ้อมไปดู
As you wish. For honor.
นี่เราตีไม่ได้นะครับ ถ้า ป้อมแรกไม่แตกนะครับ
I am not afraid.
เราตีป้อม แรกให้แตกนะ
Defending your name.
โอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ใจเย็นๆนะครับ อ่า แตกแน่นอนคราวนี้
As you wish. It shall be done.
นี่แน่ แตกแล้วป้อมนี้ก็
For honor.
จะ
It shall be done.
หายอมตะนะครับ อ่า แต่ยังตีฐานใหญ่ไม่ได้นะ
For honor.
อืม ฐานใหญ่ยังอมตะ อยู่นะครับ
I am not afraid.
ต้องตีป้อมนี้ก่อนนะครับ
It shall be done. For honor. As you wish.
อืม
For my people.
อ่า ได้ละ
What would you ask of me? It shall be done. For my people.
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบาย